เคยสังเกตไหมว่า ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา โลกมักมีเสียงเรียกบางอย่างรอเราอยู่เสมอ เสียงนั้นอาจมาในรูปของข้อความจากใครบางคน คำพูดจากเจ้านาย สายตาของคนรอบตัว หรือแม้แต่เสียงในใจของเราเองที่บอกว่า วันนี้จะดีไหมวันนี้จะล้มเหลวหรือเปล่า เสียงเหล่านี้บางวันฟังแล้วปลุกพลัง แต่บางวันก็กลายเป็นคลื่นลมที่พัดใจให้สั่นไหวโดยไม่รู้ตัว ในโลกธรรมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสถึงสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรม8 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับชีวิตของทุกคน ไม่มีใครหลีกพ้นไม่ว่าคนจะดีหรือเลว จะรวยหรือจน จะเป็นพระราชาหรือคนข้างถนน ทุกคนล้วนอยู่ภายใต้ธรรม8ประการนี้คือ ลาภเสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ โลกธรรมคือธรรมของโลกเป็นคลื่นของสังคม เป็นแรงกระเพื่อมของชีวิตที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ เหมือนลมที่พัดไปทั่วท้องฟ้า ไม่มีใครสามารถสั่งให้ลมหยุดได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ คือเรียนรู้ที่จะยืนอยู่ได้โดยไม่ปลิวตามลม ลองนึกภาพเรือใบลำหนึ่งกลางทะเล บางวันคลื่นสงบ เรือเคลื่อนไปอย่างราบรื่น แต่บางวันคลื่นใหญ่โหมกระหน่ำ เรือโยกไปมาแทบจะคว่ำ ถ้าเรือไม่มีหางเสือ ไม่มีสมอไม่มีคนคุม มันจะถูกคลื่นซัดไปตามยถากรรม แต่ถ้าในเรือนั้นมีผู้รู้ มีสติอยู่ในมือ เขาย่อมปรับใบเรือให้รับลมได้ในทุกทิศทาง แม้ลมแรงก็ยังแล่นไปได้โดยไม่แตกสลาย ชีวิตของคนเราก็เช่นกันโลกธรรมคือคลื่นแห่งโลก แต่สติคือหางเสือแห่งใจ หากขาดสติเราจะถูกกระแสแห่งโลกพัดไปโดยไม่รู้ตัว บางวันใจลอยไปกับคำชม บางวันตกต่ำเพราะคำด่า บางวันสุขเพราะได้ลาภ บางวันทุกข์เพราะสูญเสีย แต่ถ้าใจมีสติมันจะรู้ว่านี่ก็ธรรมดา และเมื่อรู้เช่นนั้นใจจะค่อยๆคลาย ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องหนี บางคนอาจคิดว่า ถ้าไม่อยากทุกข์ ก็คงต้องหลีกเลี่ยงโลกธรรม แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่กับมันอย่างเข้าใจ เหมือนคนที่เข้าใจฝนไม่ใช่เกลียดฝน แต่รู้ว่าจะกางร่มอย่างไร รู้ว่าหลังฝนตกย่อมมีสายรุ้งเสมอ ลองมองดูชีวิตประจำวันของเราเอง เราทำงานเหนื่อย สร้างสิ่งต่างๆเพื่อให้ได้ลาภ ได้ยศ ได้รับคำชม แต่พอสิ่งนั้นเสื่อมไปใจก็เศร้า เหมือนคนสร้างปราสาททรายริมทะเล รู้ทั้งรู้ว่าคลื่นจะซัดมาแต่ก็ยังเสียใจเมื่อปราสาทนั้นพัง ทั้งที่ความจริงคลื่นก็ทำหน้าที่ของมัน โลกก็หมุนตามทางของมัน สิ่งที่เราเสียใจไม่ใช่เพราะปราสาทพัง แต่เพราะเราเผลอคิดว่ามันจะอยู่ตลอดไป โลกธรรมจึงเป็นเหมือนครูที่คอยสอนให้เรารู้จักไม่ยึด สอนให้เข้าใจว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรคงที่ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนลมพัดผ่านใบไม้ใบไม้สั่นไหวอยู่ชั่วครู่ แล้วก็กลับสู่ความสงบเดิม แต่เพราะใจเรายังไม่สงบใจจึงสั่นตามใบไม้ ใจจึงพัดไปตามลม เมื่อมีคนชมเราดีใจจนเผลอหลง เมื่อมีคนติเราเสียใจจนเผลอล้ม แต่ถ้ามีสติใจจะเห็นทั้งคำชม และคำนินทาเป็นเพียงเสียงของลม ที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เคยไหมเวลามีคนชมเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่พอวันหนึ่งไม่มีใครพูดถึงเรากลับรู้สึกว่างเปล่า ทั้งที่เราก็เป็นคนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ใจเรายังเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับเสียงของโลก โลกพูดอย่างไรใจก็เป็นไปตามนั้น นั่นคือภาวะของใจที่ยังไม่เป็นอิสระ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าผู้มีสติย่อมไม่หลงไปตามโลกธรรม คือไม่ให้โลกเป็นผู้กำหนดคุณค่าของเรา ไม่ให้คำชมมาสร้างเรา และไม่ให้คำนินทามาทำลายเรา เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปากของใคร แต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทันสิ่งเหล่านั้น สติจึงไม่ใช่เพียงการระลึกได้ในสิ่งที่กำลังทำ แต่คือความรู้เท่าทันในทุกความรู้สึกของใจ เมื่อใจยินดีก็รู้ว่านี่คือความยินดี เมื่อใจเสียใจก็รู้ว่านี่คือความเสียใจ เมื่อรู้เช่นนี้ใจจะไม่ถูกกลืนหายไปกับอารมณ์นั้น แต่จะค่อยๆเห็นความจริงของมัน เห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนเรายืนดูเมฆบนท้องฟ้า บางก้อนขาว บางก้อนเทา บางก้อนดำ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นสีอะไรสุดท้ายก็ลอยหายไปในอากาศ เมฆไม่เที่ยงท้องฟ้าไม่ยึด และใจที่รู้เท่าทันก็ไม่ทุกข์ ในทุกวันเราอาจเจอทั้งลาภและเสื่อมลาภ ได้รับทั้งคำชมและคำนินทา แต่ขอเพียงใจมีสติมันจะไม่จมอยู่ในความสุขจนหลง และไม่จมอยู่ในความทุกข์จนดับสว่าง หากเราฝึกใจให้เห็นโลกธรรมเป็นเพียงธรรมดา ใจก็จะค่อยๆเป็นอิสระจากความหวั่นไหวทั้งปวง คนที่มีสติจึงเหมือนต้นไม้ใหญ่กลางลานวัด ลมพัดแรงแค่ไหนกิ่งใบอาจไหว แต่รากยังแน่นอยู่ในดินใจที่ฝึกดีแล้วก็เช่นนั้น ลมโลกจะพัดไปทางไหนใจก็ยังมั่นอยู่ในความสงบ ไม่ต้องห้ามลมไม่ต้องหนีลม แค่ยืนอยู่ด้วยความเข้าใจว่าลมก็เป็นลม โลกก็เป็นโลก และเมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มเบาโลกจะเริ่มกว้าง ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นปัญหาจะกลายเป็นบทเรียน ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นทุกข์ จะกลายเป็นธรรมที่เตือนให้เราตื่น เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่าโลกธรรมเป็นเพียงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ เราจะเริ่มมองเห็นว่าความสุขที่เราเคยไขว่คว้าไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกเลย แต่อยู่ที่ใจที่รู้เท่าทันสิ่งเหล่านั้นได้ทันก่อนจะหลงไปกับมัน ในโลกธรรมทั้ง8นั้น4อย่างแรกดูเหมือนเป็นด้านที่เราปรารถนา ลาภ ยศ สรรเสริญ และสุข เป็นเหมือนแสงแดดที่ทุกคนอยากอาบ แต่แสงที่ร้อนเกินไปบางทีก็ทำให้มองไม่เห็นทางข้างหน้า ลองมองดูชีวิตประจำวันของเรา เวลาที่เราได้รับลาภไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สิน หรือสิ่งของที่ต้องการใจจะรู้สึกพองขึ้นทันที เหมือนลูกโป่งที่ถูกเป่าลม แต่ถ้าไม่รู้จักดูแล ลมเพียงเล็กน้อยก็ทำให้แตกได้ ความสุขจากลาภก็เช่นกันมันอาจทำให้ใจลืมความพอดี ลืมความเป็นจริงว่าทุกสิ่งที่ได้มามีวันต้องจากไป บางคนเมื่อได้ลาภมากขึ้นกลับกังวลมากขึ้น กลัวจะเสียกลัวจะหมด ใจที่เคยสบายกลับกลายเป็นใจที่เหนื่อย เพราะต้องเฝ้าต้องรักษาต้องห่วงอยู่ตลอดเวลา ความมั่งคั่งภายนอกจึงไม่อาจให้ความสงบถาวรได้ หากใจไม่มั่งคั่งด้วยสติ ต่อมายศคือชื่อเสียงตำแหน่ง หรือเกียรติยศในสายตาคนอื่น ยศเปรียบเหมือนเงามันมีได้ เพราะแสงตกกระทบแต่เงาไม่ใช่ตัวเรา หากแสงหายไปเงาก็หายไปด้วย บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตไล่ตามเงา เหนื่อยกับการรักษาภาพลักษณ์ ภายนอกอาจดูยิ่งใหญ่ แต่ภายในกลับว่างเปล่า เพราะลืมไปว่ายศเป็นเพียงภาพสะท้อนของการกระทำมิใช่สาระของชีวิต ยศมีวันสูงก็มีวันตกตำแหน่งมีวันได้ก็มีวันหมด หากใจยึดว่าฉันคือสิ่งนั้น เมื่อสิ่งนั้นหายใจก็จะหายตามไปด้วย แต่ถ้าใจรู้ว่าสิ่งนี้เป็นเพียงหน้าที่ ก็จะทำได้เต็มที่โดยไม่ทุกข์ ไม่หลง ไม่ยึดติดว่าความสำเร็จคือตัวตน ส่วนสรรเสริญเป็นสิ่งที่โลกชื่นชอบที่สุด เสียงชมเป็นเหมือนดอกไม้หอมที่ใครก็อยากได้รับ แต่ถ้าเผลอสูดมากเกินไปก็อาจมึนจนลืมทางกลับบ้าน บางคนทำดีเพื่อหวังคำชมจนลืมทำดีเพราะดี คำชมไม่ผิดแต่มันไม่คงที่วันหนึ่งโลกยกย่อง วันต่อมาโลกอาจลืมหรือแม้แต่กลับตำหนิ ถ้าใจเราอยู่ได้ด้วยเสียงของคนอื่น วันใดที่เสียงนั้นหายไปใจก็จะสั่นเหมือนระฆังที่ขาดเชือก จงจำไว้ว่าคำชมเป็นเพียงเสียงจากปากคน ไม่ใช่ความจริงแท้ของชีวิต เพราะถ้าเรารู้คุณค่าของตัวเองจากภายใน เราจะไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าเราดี เราจะรู้ได้ด้วยใจที่สงบและมั่นคง สุดท้ายในหมวดนี้คือสุข สุขเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหา แต่สุขที่เรารู้จักส่วนใหญ่มักขึ้นอยู่กับเงื่อนไข สุขเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ สุขเมื่อมีคนเข้าใจ สุขเมื่อโลกยิ้มให้ แต่สุขแบบนั้นเปราะบางนัก เพราะเมื่อเงื่อนไขหายไป สุขก็หายไปด้วย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เห็นว่าสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่การไม่ทุกข์ คือสุขที่เกิดจากใจที่ไม่ดิ้น ไม่ต้องวิ่งตามสิ่งใด ไม่ต้องกลัวจะเสียอะไร สุขจากสติคือสุขที่ไม่ต้องพึ่งเหตุภายนอก เป็นสุขที่เบาเย็น และอยู่ได้แม้ในวันที่ฝนตก คนที่มีสติจะรู้เท่าทันสุข เขาจะไม่รีบคว้าไว้แน่น เพราะรู้ว่าความสุขก็เหมือนผีเสื้อ ยิ่งไล่ ยิ่งหนี แต่ถ้านั่งนิ่งอยู่เฉยๆผีเสื้อจะบินมาเกาะเอง สุขภายนอกเป็นเพียงแขกที่มาเยือน สุขภายในคือเจ้าของบ้านที่อยู่ตลอดไป เมื่อใจถูกทดสอบด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ และสุข หากเรามีสติใจจะไม่หลงไปกับมัน จะรู้ว่าลาภคือผลของการกระทำ ยศคือเงาที่เกิดจากหน้าที่สรรเสริญคือเสียงลม และสุขคืออารมณ์ที่ผันแปรตามเหตุปัจจัย รู้เช่นนี้ ใจจะไม่ยึด จะไม่หลง เพราะเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เกิดจากธรรมชาติของโลก มีคนเคยถามว่า แล้วเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างไร ถ้าไม่ยินดีกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น คำตอบคือเราไม่ได้ห้ามยินดี แต่ให้รู้เท่าทันความยินดี ยินดีได้ แต่ไม่หลง ยินดีโดยไม่ลืมว่า ทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนคนดูพระอาทิตย์ตก เราอาจชื่นชมแสงสุดท้ายที่งดงาม แต่ไม่พยายามหยุดมันไว้ไม่กังวลว่ามันจะลับไป เพราะรู้ว่าวันพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นใหม่เสมอ การฝึกสติจึงไม่ใช่การห้ามรู้สึก แต่คือการรู้ทันความรู้สึก แล้วปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่ยึดถือว่ามันคือเราหรือของเรา เมื่อใจเห็นเช่นนี้จะไม่หวั่นไหว แม้ลาภมาหรือเสื่อม แม้โลกชมและโลกด่า ใจก็อยู่ได้ด้วยความเข้าใจ ในวันที่ลาภมาก อย่าลืมว่ามันมีวันน้อย ในวันที่สุขมาก อย่าลืมว่ามันมีวันจาง ในวันที่โลกยกย่อง อย่าลืมว่ามีวันที่โลกอาจลืมเรา และในวันที่โลกนิ่งเงียบ อย่าลืมว่า ใจที่มีสติยังอยู่กับเราเสมอ ผู้ที่รู้เท่าทันด้านที่น่ารื่นรมของโลกทำได้ ย่อมเป็นผู้ที่เตรียมพร้อมจะเข้าใจด้านที่เป็นขั้วตรงข้ามได้เช่นกัน เพราะถ้าเข้าใจสุขก็เข้าใจทุกข์ ถ้าเข้าใจลาภก็เข้าใจเสื่อมลาภ และเมื่อเข้าใจทั้งสองด้าน ใจก็จะเริ่มเป็นกลาง เริ่มสงบ ในทางธรรม ความสงบไม่ใช่การไม่มีคลื่น แต่คือการอยู่ได้แม้มีคลื่นเพราะเข้าใจว่า คลื่นก็เป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของทะเล ไม่มีคลื่นใดอยู่นาน ไม่มีสุขใดคงอยู่ตลอดกาล เมื่อพูดถึงโลกธรรมสี่อย่างแรกใจเรามักยิ้ม เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี แต่เมื่อมาถึงอีกสี่อย่างหลังคือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์ ใจมักจะหลบหน้าไม่อยากพบไม่อยากพูดถึง เพราะมันคือด้านที่เจ็บของชีวิต ด้านที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เรารักอาจไม่อยู่ตลอดไป แต่แท้จริงแล้วโลกธรรมสี่ข้อนี้แหละ ที่เป็นครูใหญ่ในชีวิต เพราะในวันที่ลมพัดแรงเราจะรู้ว่ารากของเรามั่นเพียงใด เสื่อมลาภคือการสูญเสียสิ่งที่เคยมี บางคนเคยร่ำรวยแล้วล้ม บางคนเคยมั่นใจแล้วสิ้นหวัง บางคนเคยมีคนรัก แล้วต้องพรากจาก ตอนมีใจลืมมองความไม่เที่ยง พอไม่มีใจจึงเจ็บ ลองนึกถึงมือของเราที่กำทรายไว้แน่น ยิ่งบีบแน่นเท่าไรทรายยิ่งร่วงหล่นเร็วเท่านั้น ชีวิตก็เช่นกันยิ่งยึดถือสิ่งภายนอกว่าเป็นของเรา เราก็ยิ่งสูญเสียเร็วขึ้นในใจแม้สิ่งนั้นยังอยู่ แต่เมื่อปล่อยเบาๆเราจะเห็นว่าทรายยังอยู่ในมือโดยไม่ต้องบีบ และเมื่อมันร่วงไปบ้างก็ไม่ได้ทำให้เราหมดสิ้นอะไร เสื่อมลาภจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้ไม่ควรผูกไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เมื่อใดที่เราสามารถยิ้มได้แม้ในวันที่สูญเสีย เมื่อนั้นแปลว่าใจเริ่มรู้จักคำว่าวาง ต่อมาเสื่อมยศคือการหมดชื่อเสียง สูญเสียตำแหน่ง สูญเสียสถานะในสายตาผู้คน คนเรามักกลัวสิ่งนี้มาก เพราะเรามักสร้างตัวตนขึ้นจากสายตาของโลก แต่ยศเหมือนเงาอีกครั้งหนึ่งมันเปลี่ยนตามทิศของแสงพอแสงหมุนเงาก็หาย เราไม่ได้สูญเสียอะไรจริงๆ นอกจากภาพลวงตาที่เคยคิดว่าเป็นเรา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า โลกทั้งปวงย่อมเป็นไปตามธรรมดา แปลว่าไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่งแม้ชื่อเสียงก็เปลี่ยนไปตามเวลา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะเริ่มเบา จะรู้ว่าการหมดอำนาจไม่ใช่การหมดคุณค่า คุณค่าที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ใจที่รู้ว่าทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ลองคิดถึงแสงตะเกียงแม้เปลวไฟจะเล็ก แต่ให้ความสว่างแก่คนในห้องทั้งคืน มันไม่ได้ต้องการเสียงสรรเสริญ ไม่ต้องการใครเห็นเพียงทำหน้าที่ของมันเงียบๆ เมื่อเช้าแสงอาทิตย์ขึ้นตะเกียงก็ไม่เสียใจ เพราะรู้ว่าเวลาแห่งมันได้สิ้นสุด คนมีสติก็เช่นกันเมื่อหมดชื่อเสียง หรือหมดโอกาสก็ไม่โกรธไม่เศร้า เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน นินทาคือสิ่งที่เจ็บแสบที่สุดในโลกธรรม เพราะมันเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น มาคอยแตะใจเราเบาๆแล้วก็หายไปแต่ทิ้งรอยไว้ คนพูดหนึ่งคำ แต่เราอาจคิดซ้ำร้อยครั้ง นั่นเพราะใจเราเผลอรับคำของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตน แต่หากเราพิจารณาดีๆ คำนินทาไม่สามารถทำลายคนได้เลยถ้าใจไม่ยอมรับมัน คำพูดเป็นเพียงเสียงอากาศที่ผ่านลิ้นของใครบางคน แล้วดับไปในอากาศ สิ่งที่ทำให้เราเจ็บไม่ใช่เสียงนั้น แต่คือความคิดที่เราต่อเติมขึ้นเองหลังจากได้ยิน ลองนึกถึงกระจกใสที่ถูกโยนโคลนใส่ ถ้าเราพยายามปัดแรงๆมันจะเลอะหนักกว่าเดิม แต่ถ้าเราวางเฉยรอให้โคลนแห้งแล้วค่อยเช็ดเบาๆกระจกก็กลับใสเหมือนเดิม คำตำหนิก็เช่นกัน บางคำไม่จำเป็นต้องตอบกลับ แค่เงียบด้วยสติ ใจก็จะค่อยๆใส ผู้มีปัญญาไม่เสียเวลาอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ แต่ใช้ชีวิตให้ความจริงพูดแทน สุดท้ายคือทุกข์ ทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ไม่มีใครหลีกได้ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าทุกข์เป็นครูใหญ่ที่สุดของชีวิต เพราะเมื่อไม่มีทุกคนมักไม่แสวงหาความจริง เมื่อทุกข์มาใจถูกบีบให้หันกลับมามองตัวเองเหมือนเหล็กที่ถูกไฟหลอมจนกลายเป็นของแข็งแรง ลองนึกถึงดอกบัวที่อยู่ในโคลน ถ้าไม่มีโคลนมันจะงอกไม่ได้ ดอกบัวต้องผ่านความขุ่นผ่านความมืดก่อนจะโผล่พ้นน้ำ ชีวิตคนก็เหมือนกันต้องผ่านทุกข์จึงจะรู้ค่าของความสงบ ความเจ็บปวดจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่มันคือประตูที่พาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกขึ้น เมื่อเรายอมรับว่าทุกข์คือส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มมองเห็นว่าทุกข์เองก็เกิดจากเหตุและดับได้ด้วยเหตุ เราจะไม่หนีมันด้วยความกลัว แต่จะเข้าไปดูมันด้วยสติ และเมื่อมองเห็นมันชัดพอ เราจะรู้ว่าผู้ทุกข์ก็เป็นเพียงความคิดชั่วขณะหนึ่งในใจเท่านั้น คนที่มีสติย่อมมองเห็นโลกธรรมสี่ข้อนี้ เป็นครูไม่ใช่ศัตรู เสื่อมลาภสอนให้ปล่อย เสื่อมยศสอนให้วาง นินทาสอนให้รู้คุณค่าของความเงียบ และทุกข์สอนให้เข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อใจฝึกดูเช่นนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าโลกธรรมทั้ง8ไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายเรา แต่คือกระจกที่สะท้อนสภาวะของใจเราในขณะนั้น เมื่อสุขเราเห็นใจที่ยินดี เมื่อทุกข์เราเห็นใจที่อยากหนี เมื่อได้ลาภเราเห็นใจที่อยากรักษา เมื่อเสื่อมลาภเราเห็นใจที่กลัวสูญเสีย ใจที่มีสติจะค่อยๆเข้าใจว่าทั้งสุข และทุกข์ไม่ใช่คู่ตรงข้าม แต่คือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ไม่มีสุขใดที่ไม่พาไปหาทุกข์ และไม่มีทุกข์ใดที่ไม่เปิดทางให้เห็นความจริง ในวันที่เราถูกโลกตำหนิลาภหายคนลืม หรือชีวิตไม่ดังใจ อย่าเพิ่งรีบสรุปว่ามันเลวร้าย เพราะบางทีนั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่ธรรมะกำลังทำงานเงียบๆ เพื่อพาใจเราเติบโตขึ้น เหมือนท้องฟ้าที่มืดก่อนรุ่งสาง ความมืดไม่ใช่จุดจบของแสง แต่คือสัญญาณว่าแสงกำลังมา เมื่อเราผ่านทั้งด้านสว่างและด้านมืดของโลกธรรม ผ่านทั้งลาภและเสื่อมลาภผ่านทั้งคำชม และคำนินทาผ่านทั้งสุขและทุกข์ เราจะเริ่มเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งใด แต่ให้เรารู้เท่าทันสิ่งทั้งปวง โลกธรรมไม่ใช่ศัตรูของผู้มีปัญญา แต่เป็นสนามฝึกใจของผู้รู้เท่าทัน เพราะโลกนี้ไม่เคยหยุดหมุน ลมแห่งความเปลี่ยนแปลงพัดอยู่ทุกขณะ สิ่งที่ทำให้ใจหวั่นไหวไม่ใช่ลม แต่คือใจที่ยังไม่มั่น เมื่อใจตั้งอยู่บนสติ เหมือนภูเขาใหญ่กลางพายุ ลมพัดแรงเพียงใดภูเขาก็ยังอยู่ที่เดิม เราทุกคนล้วนมีโอกาสเป็นภูเขาแห่งความมั่นคงนั้น แต่ก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนว่าใจเรายังเป็นเพียงใบไม้ที่ลู่ตามลม การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเปิดประตูให้ปัญญาเข้ามา เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าใจยังสั่นเราก็จะไม่มีวันรู้จักความสงบ ผู้มีสติจึงไม่หนีโลกธรรม แต่เรียนรู้จากมันทุกวัน เมื่อมีลาภก็ใช้ลาภนั้นทำประโยชน์ เมื่อเสื่อมลาภก็ใช้โอกาสนั้นเรียนรู้ความพอ เมื่อได้ยศก็ทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เมื่อเสื่อมยศก็วางลงด้วยความเข้าใจ เมื่อได้รับคำชมก็รู้ว่าคำชมนั้นผ่านไป เมื่อโดนนินทาก็รู้ว่าคำพูดนั้นดับได้ เมื่อสุขก็ไม่หลง เมื่อทุกข์ก็ไม่หนี นี่แหละคือหนทางของใจที่อยู่กับโลกอย่างเป็นอิสระ มีเรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้ในสวนหลังบ้าน ทุกเช้าเขาจะมองดูมันเติบโตทีละน้อย บางวันฝนตกหนักจนใบหัก บางวันแดดแรงจนใบไหม้ เขาเคยเสียใจเคยโกรธที่ต้นไม้ไม่งามตามที่หวัง แต่วันหนึ่งเขานั่งมองมันเงียบๆแล้วรู้ว่าแม้จะไม่สมบูรณ์ แต่ต้นไม้ก็ยังยืนตรงยังให้ร่มเงาและผลไม้ตามฤดูกาล ตั้งแต่นั้นเขาไม่ตำหนิฝนไม่โกรธแดดอีกต่อไป เขาเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ต่างทำหน้าที่ของตนเอง ต้นไม้เติบโตขึ้นเพราะทั้งฝนและแดด ไม่ใช่เพราะมีแต่สิ่งดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตคนก็เหมือนต้นไม้ เราจะเติบโตได้เพราะทั้งสุขและทุกข์ทั้งลาภและเสื่อมลาภ เพราะทุกสิ่งล้วนหล่อหลอมให้ใจเราเข้มแข็งขึ้น ผู้มีสติจึงไม่เลือกเฉพาะสิ่งที่ตนชอบ แต่เรียนรู้จากทุกสิ่งที่เข้ามา เพราะเข้าใจว่าไม่มีเหตุการณ์ใดในชีวิตที่เกิดขึ้นโดยไร้ค่า แม้สิ่งที่ดูเหมือนความสูญเสียก็อาจเป็นของขวัญจากธรรมะ เพียงแต่ของขวัญนนั้นถูกห่อไว้ด้วยความเจ็บปวด เพื่อให้เราเปิดมันด้วยความอดทน ในวันที่ใจเหนื่อยอาจถามตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สอนอะไรฉัน คำถามนี้จะค่อยๆเปลี่ยนมุมมองจากการหนีทุกข์มาเป็นการเรียนรู้จากทุกข์ และเมื่อใจเรียนรู้เช่นนี้บ่อยๆ จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นคือความเข้าใจในความจริง ความจริงที่ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของเราได้อย่างแท้จริง แม้ร่างกายที่เราใช้ก็ต้องคืนให้โลกวันหนึ่ง ไม่มีคำชมใดอยู่ตลอดไปไม่มีคำด่าใดคงอยู่ชั่วกาล ไม่มีความสุขใดที่ไม่แปรเปลี่ยน และไม่มีความทุกข์ใดที่ไม่จางหาย เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ได้ใจจะเริ่มเบา เพราะไม่ต้องพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป เราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ เห็นทั้งความงาม และความไม่เที่ยงไปพร้อมกัน ไม่ต้องเกลียดทุกข์ไม่ต้องหลงสุข เพียงอยู่กับสิ่งที่เป็นด้วยใจที่รู้และตื่น สติจึงเป็นแสงแห่งปัญญาที่ทำให้เราเห็นความจริง โดยไม่ต้องกลัว สติไม่ใช่สิ่งสูงส่งที่อยู่บนยอดเขา แต่เป็นเพื่อนเงียบๆที่อยู่ข้างใจเราเสมอ มันเตือนให้เรากลับมาหายใจรู้ตัวในทุกก้าวที่เดิน รู้ในทุกคำที่พูดและรู้ในทุกความคิดที่เกิดขึ้น เมื่อมีสติใจจะเริ่มแยกได้ว่านี่คือโลกและนี่คือใจ โลกจะหมุนไปอย่างไรใจก็ยังอยู่ที่เดิม สุขไม่ทำให้เหลิงทุกข์ไม่ทำให้ล้ม เพราะใจไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาสร้างตนอีกต่อไป ผู้มีสติจึงเหมือนคนเดินอยู่ในตลาดที่เสียงดังจอแจ แต่ใจนิ่งเหมือนน้ำใสในบ่อกลางป่า แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยเสียงเรียกของโลก แต่ใจไม่ต้องหนีเพราะรู้ว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงคลื่นของอากาศ เมื่อฟังด้วยปัญญาเสียงนั้นกลายเป็นเสียงแห่งธรรม เมื่อถึงจุดนี้โลกธรรม8ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีก แต่มันคือทางแห่งการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่มีคนชมนั่นคือโอกาสฝึกไม่หลง ทุกครั้งที่มีคนด่านั่นคือโอกาสฝึกไม่หวั่น ทุกครั้งที่ได้ลาภคือบทเรียนของการรู้พอดี ทุกครั้งที่เสื่อมลาภคือบทเรียนของการรู้วาง ทุกครั้งที่สุขคือการฝึกไม่ยึด ทุกครั้งที่ทุกข์คือการฝึกเข้าใจธรรมดาของชีวิต เมื่อเรามองเห็นโลกเช่นนี้ใจจะเริ่มนิ่งเหมือนผิวน้ำยามเช้า สะท้อนท้องฟ้าโดยไม่บิดเบือน แม้จะมีใบไม้ร่วงลงมากระทบก็เกิดเพียงระลอกคลื่นเล็กๆแล้วกลับนิ่งดังเดิม นี่คือใจของผู้มีสติ ไม่ใช่ใจที่แข็ง ไม่ใช่ใจที่เย็นชา แต่คือใจที่เข้าใจ เข้าใจความเป็นไปของโลก และเมตตากับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงของโลก เราจะเริ่มให้อภัยมากขึ้น เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เราจะเริ่มเมตตามากขึ้น และเมื่อรู้ว่าทุกสิ่งมาแล้วไปใจจะเริ่มวางเบา เหมือนใบไม้ที่ยอมปลิวตามลมอย่างอิสระ โลกยังคงหมุนอยู่ทุกวัน ผู้คนยังคงยินดียามได้และเศร้ายามเสีย แต่ในใจของผู้มีสติ มีเพียงความสงบอันเงียบงาม ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้เท่าทันทุกความรู้สึก ในที่สุดเราจะเข้าใจว่าธรรมะไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่บนเขา แต่มันอยู่ในทุกช่วงของชีวิต อยู่ในลมหายใจที่รู้ อยู่ในคำพูดที่ฟัง อยู่ในความคิดที่เห็น เพียงเรามีสติ โลกธรรมใดก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวได้อีก เพราะผู้มีสติไม่ได้หนีโลก แต่เข้าใจโลก และเมื่อเข้าใจโลกก็จะอยู่ในโลกได้อย่างอิสระ